สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง น้ำผึ้งหยดเดียว จากกรณีจะนะ ท้าทายต่อประยุทธ์จันทร์โอชา กรณีจะนะกำลังจะกลายเป็น หิน ลองทอง คมแหลมในการพิสูจน์ ทราบต่อความมั่นคง แข็งแกร่งของระบอบประยุทธ์ อย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน หากเห็นจากบรรยากาศการเสนอญัตติด่วน ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันพฤหัส ที่ผ่านมา ก็จะสัมผัสได้ สัมผัสได้ในการปรากฏขึ้นของสส จากพรรคพลังประชารัฐ จากพรรคภูมิใจไทย ประสานเข้ากับสสจากพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ แม้กระทั่งพรรคประชาธรรม ความละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่ง คือเสียงขานรับจากพลังในพื้นที่ ที่มิได้จำกัดเฉพาะจากจะนะสงขลาเท่านั้น หากที่สำคัญเป็นอย่างสูง คือจากชุมชนมุสลิม นี่ จึงมิได้เป็นเพียงเสียงสะท้อนโดยตรงไปยังทิศทางการบริหารจัดการของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.เท่านั้น หากเท่ากับเป็นการ พุ่งตรงไปยังระบอบประยุทธ์ เป็นการกระหน่ำเข้าไป ยังแก่นกลาง ของความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มทุน ทหาร และพรรคการเมืองบางพรรค เส้นทางของโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ เป็นความต้องการโดยมูลฐานที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความมั่งคั่ง มั่งคั่งและยั่งยืน การต่อต้าน ของชาวจะนะ ก็มาจากปัญหาในทางเศรษฐกิจ กระนั้น หากศึกษาท่าทีไม่ว่าจะเป็นจากสอบต.ไม่ว่าจะมาจากรัฐบาล ได้มีส่วนอย่างสำคัญในการแปลเป็นปัญหาในทางการเมือง เห็นได้จาก การสมคบระหว่างนักการเมืองในพื้นที่ กับกลไก อำนาจรัฐ และกลุ่มทุนจากส่วนกลาง กีดกันและสร้าง ระบบประชาพิจารณ์ ที่จำกัดกรอบขอบเขต ให้เฉพาะพวกของตนเอง เมื่อชาวบ้านไม่พอใจและขยายการประท้วงเข้าสู่ส่วนกลาง ก็ใช้มาตรการที่หลอกลวงในเบื้องต้นและมาตรการที่รุนแรงที่สุด การสลายและจับกุมเมื่อ หก ธันวาคมคือจุดเริ่มของปัญหา รัฐบาลที่ยึดกุมแนวทางการทหาร นำการเมือง ปราบปรามจับกุมและยัดข้อหามากกว่าที่จะเจรจาประนีประนอมและทำความเข้าใจ คิดว่าเมื่อจัดการกับ สามสิบเจ็ด คนที่จะสามารถสยบชาวบ้านลงได้ แต่สถานการณ์หาได้เป็นไปตามเป้าหมายไม่เมื่อเกิดปฏิกิริยาขึ้น เป็นปฏิกิริยาจากชาวบ้านในพื้นที่ เป็นปฏิกิริยาจากชุมชนมุสลิมอย่างกว้างขวาง เป็นปฏิกิริยาจากผู้รักความเป็นธรรม นี่คือโจทย์อันแหลมคมเบื้องหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ความคืบหน้าล่าสุด วัดใจพลังประชารัฐถอยให้ประชาธิปัตย์ เสียงเตือนจากแกนนำพรรคประชาธิปัตย์หลายต่อหลายคน ดูเหมือนว่าจะแสดงความกังวลในทิศทางที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ว่าศึกเลือกตั้งซ่อมที่กำลังจะเกิดขึ้นในสองเขตเลือกตั้งทางภาคใต้ในเร็วๆนี้ นั้นมีพรรคพลังประชารัฐจะเลือกไว้ไมตรี ด้วยการเปิดทางให้พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเจ้าถิ่น ลงคนลงสมัครโดยไม่ส่งใครลงไปแข่งหรือไม่ นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพื่อส่งเสียงเตือนไปยังเพื่อนพ้องชาวประชาธิปัตย์ด้วยกันเอง อย่างตรงไปตรงมาว่าด้วยเรื่องมารยาททางการเมืองระบุว่า การเลือกตั้งซ่อมทั้งเขตที่หนึ่งชุมพรและเขตที่หกสงขลาเพื่อความไม่ประมาทพวกเราชาวประชาธิปัตย์ต้องเตรียมพร้อมสู้ศึกในครั้งนี้อย่างเต็มที่ อย่าหวังว่าจะมีพรรคการเมืองใดหลีกทางให้ เพราะการเมืองในยุคนี้ไม่มีเรื่องของมารยาททางการเมืองเหมือนสมัยก่อนที่พรรคเจ้าของที่นั่งเดิมจะได้สิทธิ์การส่งผู้สมัครเพื่อรักษาที่นั่งเดิมไว้ โดยพรรคร่วมไม่ว่าที่นั่งเดิมจะอยู่ในซีกฝ่ายค้านหรือรัฐบาล พรรคร่วมของแต่ละฝ่ายจะหลีกทางให้ไม่ส่งผู้สมัครลงแข่งขัน ส่วนใหญ่จะสู้กันระหว่างตัวแทนของพรรคร่วมฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อวัดคะแนนนิยมกัน ในการเลือกตั้งซ่อมเขตสามนครศรีธรรมราชที่ผ่านมา ก็มีบทเรียนให้เห็นแล้วว่า มีการอ้างหลักประชาธิปไตยอยู่เหนือมารยาททางการเมืองมาแล้ว อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย สู้ต่อไปนะพวกเราชาวประชาธิปัตย์ลูกพระแม่ธรณีบีบมวยผม ปัญหาระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐที่อาจเกิดเป็นประเด็นรอบใหม่นั้น สืบเนื่องมาจากนายถาวรเสนเนียมพ้นจากสสสงขลา และชุมพลจุลไสย พ้นจากสสชุมพร ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัย ให้พ้นสภาพการเป็นสสเมื่อ เจ็ด ธันวาคม ที่ผ่านมาจึงทำให้มีการเลือกตั้งซ่อม ขณะที่พรรคพลังประชารัฐเองล่าสุด ก็ไม่มีความชัดเจนว่า จะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง ซ่อมทั้งสองเขต หรือไม่เพราะยังไม่มีการเคาะออกมาอย่างเป็นทางการแต่ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐเองก็ไม่เคยถอยให้กับประชาธิปัตย์ในทุกการเลือกตั้งซ่อมสส จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมารยาททางการเมืองตามมาหลายครั้งหลายครา และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อมีที่ว่างด้วยกันถึงสองที่นั่งสส ทั้งที่ชุมพรและสงขลาจึงทำให้พรรคพลังประชารัฐถูกจับตามองอย่างหนักว่า จะเห็นแก่ความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือจะเลือกสะสมแต้มสส เข้าพรรค เป็นการวัดพลัง วัด พลังฝีมือของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ชิมลางก่อนวันเปิดศึกสนามใหญ่ ความคืบหน้าล่าสุดชวนหลีกภัยยอมรับชื่อเสียงเกียรติภูมิประชาธิปัตย์ไม่เหมือนเดิมชี้เป็นสิทธิพรรคร่วมแข่งขันเลือกตั้งซ่อมเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบ ธันวาคมที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธาน สภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึง แนวโน้มที่พรรคร่วมรัฐบาลจะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลาทั้งที่เป็นพื้นที่เดิมของพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นสิทธิของพรรคร่วมที่จะตกลงกันเมื่อถามถึงมารยาททางการเมืองที่จะเปิดทางให้กับพรรคเจ้าของพื้นที่เดิมนายชวนกล่าวว่าเราก็ใช้คำอย่างนี้แต่ก็พูดยากเพราะเป็นเรื่องของสิทธิของพรรคการเมืองที่จะทำได้ไปตำหนิติเตียนไม่ได้ เมื่อถามถึงสมาชิกที่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มานานหลายคนเริ่มทยอยลาออกจากพรรคนายชวนกล่าวว่าก็เป็นห่วงเหมือนกับที่คนอื่นเป็นห่วง และเห็นใจผู้บริหารพรรคซึ่งต้องเร่งหาทางแก้ไข แต่ก็เข้าใจว่าชื่อเสียงเกียรติภูมิพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นไปอย่างเดิม ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตาม ระยะเวลาและสถานการณ์ เพราะปัจจุบันมีการแข่งขันมากขึ้น แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงมั่นคงอยู่ นายชวนกล่าวอีกว่าที่น่าเสียดายคือคนที่ได้ตำแหน่งในช่วงที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์และออกจากพรรคไปเป็นคู่แข่งทำให้พรรคเหนื่อยเป็นพิเศษที่จะต้องแข่งขันกับคนของตัวเอง หลายคนตนก็ขอร้องไม่ให้ออกไป แต่ก็เป็นสิทธิของเขา เมื่อถามถึงการแข่งขันเลือกรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ระหว่างนายชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราช และนายเดชอิศขาวทอง สสสงขลานายชวนกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องไปถามทางผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ แต่อย่าแปลกใจเพราะทุกครั้งก็ต้องแข่งขัน แต่จบได้ง่าย เพราะเข้าใจกันว่าหลังแข่งขันแล้วก็มาทำงานร่วมกันได้ นายชวนกล่าวว่าพยายามแนะนำว่าการเมืองเป็นอย่างนี้ ที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามีศักยภาพที่จะทำงาน ซึ่ง ผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ต้องหาหนทางแก้ไข ในอดีตเคยมีช่วงที่พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำมากกว่านี้ แต่ ตอนหลังก็ฟื้นกลับมาได้หมด